علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบ่าวของพระองค์พี่น้องที่รักของเราครับขอบคุณต่อมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮฺได้ทรงประวิงเวลาลมหายใจให้กับเรานะครับวันนี้ชื่อของเราชื่อของผมอินชาอัลลอฮฺอัลฮัมดุลิลละห์ครับยังไม่ได้ถูกประกาศกับคำว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงแล้วเราเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ และยังพระองค์ที่เราจะกลับคืนไปพี่น้องครับความตายไม่ได้เลือกอันดับ ความตายไม่มีอันดับนะครับ ดังนั้นการที่ผู้ศรัทธานั้นต้อง รักอัลลอฮ์ให้มากๆนะครับเราไม่รู้เราจะกลับคืนไปสู่พระองค์เมื่อใดนะครับความตายนั้นมาเยือนเราทุกวันแต่เมื่อหัวใจของเราพร้อมนะครับที่จะปฏิบัติคุณงามความดีตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับอัลลอฮ์ได้ทรงเปิดโอกาส ให้กับบ่าวครับไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นใครก็ตาม สาขาอาชีพใดก็ตามพี่น้องครับงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คืองานรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ ไม่ใช่งานอดิเรก แล้วก็ไม่ใช่งานยามว่างงานที่ยิ่งใหญ่งานที่มีเกียรติณพระองค์ที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยก็คือการเผยแพร่อิสลาม ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำเป็นตัวอย่างอย่างดีงามพี่น้องครับวันนี้ อยากจะนำเรียนกับพี่น้องนะครับเรื่องของประวัติศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ก่อนหน้านั้นได้นำเรียนกับพี่น้องครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับความยากลำบากอย่างไร การเผยแพร่อิสลามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องพบกับวิกฤตต่างๆอย่างมากมายเป็นข้อคิดให้กับเราครับว่า กว่าจะได้มาซึ่งอิสลามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำยี่สิบสามปีของท่านนบีเนี่ยพี่น้องครับวิกฤตต่างๆเกิดขึ้นกับท่านนบีแต่ท่านนบีก็ยืนหยัดพร้อมกับบรรดา ซอฮาบะห์ของท่านนะครับหลังจากวิธีการต่างๆที่ ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับท่านนบีได้เลยพวกเขาก็ยิ่งเพิ่ม การกดขี่ข่มเหงอย่างเปิดเผยกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับวิธีการรูปแบบต่างๆที่รุนแรงยิ่งครับเรามาดูกันนะครับว่าชาวมุชริกีนชาวกุเรชมักกะเนี่ยได้ ทยอยเรียกว่าทยอยหรือมีวิธีวิธีการต่างๆใช้วิธีการต่างๆตามที่กล่าวมาทั้งหมดอย่างที่นำเรียนครับว่ายับยั้งเพื่อที่จะยับยั้งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มปรากฏได้เห็นอย่างเปิดเผยนะครับตั้งแต่ปีที่สี่ก็เพราะว่าในช่วงสามปีของการเผยแพร่อิสลามของท่านนบีนะครับอยู่ในวงจำกัด อัลลอฮ์ก็ได้ทรงมีโองการนะครับให้ท่านนบีได้เปิดเผยกันเผยแพร่อิสลามก็ในช่วงปีที่สี่นี่แหละครับที่มันก็เกิดวิกฤตต่างๆมากมายของเอ่อในสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับในช่วงนั้นนะครับได้เกิดขึ้นนะครับและในปีที่สี่ของการเป็นนบีโดยไม่ถึงขั้นใช้กำลังกดขี่ข่มเหง และการทรมานใดๆแต่เมื่อพวกเขาเห็นวิธีการต่างๆก่อนหน้านี้ไม่อาจจะยับยั้งการดะวะห์การเชิญชวนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พวกเขาก็จึงรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะหาวิธีการทารุณกรรมท่านนบีกับบรรดาซอฮาบะห์นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยใช้ วิธีการแล้วก็แบบต่างๆนะครับสุดแล้วแต่พวกเขานั้นจะใช้นะครับเพื่อที่จะให้บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีหรือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความหวาดหวั่นแต่หาไม่ได้ครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังคงยืนหยัดกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านครับ การรวมตัวครั้งนี้ครับปรากฏว่ามันก็มีบรรดาแกนนำชาวกุเรชครับโดยประมาณละยี่สิบห้าคนโดยมีอบูละฮับทุกครั้งนี่แหละครับก็จะมีบุคคลคนนี้คืออบูละฮับนะครับ ความจริงแล้วอย่างที่นำเรียนอบูละฮับเนี่ยเป็นลุงศักดิ์เป็นลุงของท่านนบีนะ รักหลานกำพร้าคนนี้มาก ครับช่วงที่ท่านนบี เด็กเล็กๆเนี่ยเขาจะให้การดูแลนะครับบอกกับท่านนบีให้ความรักท่านนบีอย่างมากเลยแต่พอนบีประกาศสัจธรรมก็กลายเป็นว่าอบูละฮับกลับกลายเป็น เป็นเป็นผู้ที่ต่อต้านท่านนบีเป็นคนแรกๆนะครับอบูละฮับคุณลุงของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างที่นำเรียนว่า เป็นแกนนำหลังจากที่พวกเขาได้ปรึกษาหารือกันที่ประชุมก็มีวติมติว่าจะต้องกำราบท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ของท่านจะต้องไม่จะต้องไม่ลดละความพยายาม ในการต่อต้านอิสลามรวมถึงการทำร้ายท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและจัดการกับคนที่เข้ารับอิสลามด้วยวิธีการทรมานในรูปแบบต่างๆครับในเราะห์มะตัลลิลอาลามีนนะครับเล่มหนึ่ง หน้าห้าร้อยหน้าห้าสิบเก้าและหกสิบได้กล่าวถึงวิธีการต่างๆในที่สุดครับ พวกเขาก็ลงมือทำตามสิ่งที่ตกลงกันการจัดการกับชาวมุสลิมที่อ่อนแอนั้นไม่ได้เป็นเรื่องยากลำบากมากมายนักสำหรับพวกเขาเพราะพวกนี้ พวกเขานั้นส่วนมากก็เป็น เป็นเจ้าของเป็นนายทาสของบรรดาซอฮาบะห์หลายท่านที่ตกเป็นทาสของพวกเขาครับคือชาวมุสลิมที่อ่อนแอนั้นนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเราลองนึกภาพถึงความยากลำบากการต่อต้าน การรังแกการทำร้ายด้วยกับวิธีการต่างๆที่มีต่อซอฮาบะห์ของท่านนบีและโดยเฉพาะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นครับอย่างที่นำเรียนว่าไม่ใช่เป็นการยากลำบากสำหรับพวกเขา ในการที่พวกเขาจะเพิ่มทวีทารุณกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถือว่าเป็นคนที่ห้าวหาญและน่านับถือท่านนบีนั้นมีบุคลิกภาพ เป็นเอกลักษณ์ เฉพาะที่ทำให้ผู้คนต้องเกรงขามไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรูทั้งนั้นได้รับการคุ้มครองต่างๆครับทั้งการได้รับการคุ้มครอง กับจากท่านอบูตอลิบซึ่งเป็นลุงแกนนำสำคัญของชาวมักกะที่ได้รับการนับหน้าถือตาและเป็นผู้ที่มีอิทธิพลจึงไม่มีใครกล้าไปทำร้ายหรือขับไล่คนที่ให้การคุ้มครองสภาพเช่นนี้เองครับ ทำให้ชาวกุเรชรู้สึกกลุ้มใจ นะครับว่าจะปฏิบัติการต่อต้านท่านนบีต่อไปหรือจะยุติลงจริงๆแล้วท่านอบูตอลิบเนี่ยครับท่านไม่รับอิสลามนะครับแต่ท่านก็เป็นคนหนึ่งที่คอยปกป้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับอยู่เสมอแล้วก็ผู้คนก็จะให้ความเกรงใจท่านแต่พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับข้อคิดดังหนึ่งก็คือ ฮิดายะห์ทางนำเนี่ยครับฮิดายะห์เราะห์มะห์ทางนำจากอัลลอฮ์เนี่ย มันไม่ใช่มรดก ถ้ามรดกเราจะตกทอดถึงกันได้ใช่ไหมครับพ่อแม่ก็ตกทอดไปถึงลูกๆได้แต่พี่น้องครับ เอ่อฮิดายะห์นั้นต้องขวนขวายเอง ต้องพยายามเองครับดูอย่างอบูตอลิบเนี่ยนะครับเป็นลุง ถึงแม้ว่าจะช่วยเหลือท่านนบีอย่างไรก็ตามแต่หัวใจของท่านก็ยังคง ฝักใฝ่อยู่กับความเชื่อเดิม จึงไม่ได้รับทางนำนั่นเป็นสิ่งเป็นข้อคิดนะครับว่า ฮิดายะห์ทางนำต้องขวนขวาย ต้องแสวงหานะครับแล้วเราก็ช่วยกันขอดุอานะครับต่ออัลลอฮ์ให้ พี่น้องของเราได้รับทางนำจากอัลลอฮ์นะครับ แต่ในที่สุดครับพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะเปิดต่อต้านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยมีอบูละฮับเป็นแกนนำทุกครั้งนะครับ ตามจริงแล้วอบูละฮับมีจุดยืนต่อต้านท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่วันแรกๆดังที่นำเรียนก่อนที่ชาวกุเรชจะให้ความสนใจซะอีกครับเขามองถึงเล็งเล็งเห็นถึงภยันตรายที่เกิดขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้เราได้นำเสนออย่างที่นำเรียนว่า เคยนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้มาก่อนหน้านี้กับภารกิจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับต่อบะนีฮาชิมและการเชิญเชิญเชิญชวนบนเขาซอฟาดังที่นำเรียนก็มีอบูละฮับนี่แหละที่ประกาศตัวเป็นศัตรู เรียกเป็นศัตรูต่ออัลลอฮ์เลยนะครับเป็นศัตรูกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็มีนี่แหละครับอบูละฮับนี่แหละ ในบางรายงานนะคุณผู้ชมครับ ระบุว่าขณะที่ท่านนบีได้ทำการดะวะห์เชิญชวนชาวกุเรชบนเนินเขาซอฟานั้นอบูละฮับได้หยิบก้อนหินขว้างใส่ท่านนบีซะด้วยซ้ำ เห็นไหมครับว่าอบูละฮับนั้นมีบทบาทอย่างไรในช่วงนั้นกับการปฏิบัติความอันเลวร้ายต่างๆเหล่านั้นนะครับ ในหนังสืออิหม่ามติรมิซีนะครับได้รวบรวมไว้เรื่องราวที่เกิดขึ้นครับอันที่จริงแล้วครับ เอ่ออบูละฮับเคยจัดการเคยจัดการแต่งงานลูกชายสองคนของเขา นั่นก็คืออุตบะและอุตัยบะกับลูกสาวสองคนของท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือท่านหญิงรุกอยะห์กับท่านหญิงอุมมุคัลโซมนะครับคือความเป็นลุงด้วยแล้วก็ลูกชายของอบูละฮับได้เคยแต่งงานกับลูกสาวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่หลังจากที่มีการประกาศการเป็นนบีแล้วนะครับ อบูละฮับก็สั่งให้ลูกชายทั้งสองแยกทางกับภรรยา ครับอย่างไร้ความเมตตาทำการกดขี่ข่มเหงกล่าวร้ายกับภรรยาครับจนนำไปสู่การหย่าร้างกันในที่สุดนะครับในอิหม่ามติรมิซีนะครับได้รวบรวมไว้เช่นกัน ที่ไปกว่านั้นครับหลังจากอับดุลลอฮ์ลูกชายคนที่สองของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตลง ก็มีอบูละฮับนี่แหละครับ ยังแสดงถึงความดีอกดีใจ ได้เป่าประกาศนะครับดีใจว่ารีบไปหาพรรคพวกของเขาเพื่อแจ้งข่าวว่ามูฮัมหมัดกลายเป็นคนที่ไม่มีทายาทแล้วนะครับเขามีความรู้สึกเยาะเย้ยถากถางท่านนบีหัวอกของคนที่เป็นพ่ออย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับพวกเขาได้กล่าวร้ายท่านนบีพอลูกของท่านนบีท่านคนหนึ่งครับที่ชื่ออับดุลลอฮ์ซึ่งเสียชีวิตลูกผู้ชายของท่านนบีเนี่ยที่เป็นบุตรชายก็จะเสียชีวิตในช่วงที่เยาว์วัยทั้งหมดเลยนะครับ นั่นก็คือท่านอับดุลลอฮ์อับดุลลอฮ์ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นลูกของท่านนบี ก่อนหน้านี้ครับเราก็เรียนกันเรื่องราวต่างๆของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการดะวะห์เชิญชวนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับในช่วงที่พวกเขามาทำฮัจญ์และอุมเราะห์อย่างที่เคยนำเรียนกับพี่น้องครับหรือท่านนบีก็จะทำการบอกกล่าวอิสลามในท้องที่ในตลาดตามที่ชุมชนต่างๆนี่คือความพยายามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่อย่างที่นำเรียนครับว่าทุกครั้งที่ท่านนบีได้ทำการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลฮัก สัจธรรมความเป็นจริงก็จะมีอบูละฮับนี่แหละครับที่จะคอยติดตามท่านเพื่อเพื่อกล่าวร้าย หรือใส่ร้ายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยต้องการให้ผู้คนเนี่ยปฏิเสธท่านนบีจะปฏิเสธจากการดะวะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ ใน รายงานจากตอริกบินอับดุลลอฮ์อัลมุฮาริบีได้ระบุครับว่าอบูละฮับเนี่ยไม่ได้เพียงปฏิเสธการดะวะห์ของท่านนบีแต่เขาเคยหยิบก้อนหินขว้างใส่ท่านจนเลือดอาบเท้าทั้งสองของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกครั้งหนึ่งนะครับอบูละฮับ ไม่ได้เป็นเพียงผู้ที่ปฏิเสธการดะวะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นแต่เขาเคยหยิบก้อนหินขว้างใส่ท่านนบีจนเลือดอาบเท้าทั้งสองข้างนะครับจะมีอัตติมิซีที่กล่าวถึงเป็นอย่างไรบ้างครับความยากลำบากของท่านนบีนะครับขอเรียกร้องเชิญชวนไปสู่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท่านนบีและเราจะเห็นว่าท่านนบีของเราได้รับความยากลำบากอย่างไรแต่ท่านนบีก็ ไม่ ไม่ท้อและก็ไม่ระทมเพราะอัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้าองค์เดียวนะครับอัลลอฮ์คือพระเจ้าของเรานะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโอกาสหน้าติดตามนะครับเรื่องราวของท่านนบีครับวันนี้จากลาไปก่อนครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะ ชะฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.